ส่วนคนที่มีปัญหาว่าไปพูดไม่เก่งทำยังไงดีนะครับพูดไม่เก่งก็หัดครับผมไม่ได้อยู่ๆแล้วพูดคล่องเลยนะครับทุกวันนี้เนี่ยก็ตกกุตกกักเหมือนเดิมพูดก็ยังไม่ชัดเลยเห็นไหมจ๊ะลิ้นยังพันกันอยู่เลยแต่ว่านะครับทำทุกวันมันจะต้องเก่งขึ้นอย่าเพิ่งบอกตัวเองว่าทำไม่ได้ถ้าเราอยากจะรอดเราจะต้องลองถ้ามันไม่ได้จริงๆโผล่มาแต่มือก็ได้แล้วอ่านสคริปต์เอาเขียนในสมุดทำเป็นเรื่องราวก็ได้ทำเป็นวิดีโอก็ได้ทำเป็น voice over หรือว่าการพากย์เสียงก็ได้นะครับตัดต่อวิดีโอออกมาไม่มีทางออกอย่าเพิ่งบอกว่าทำไม่ได้ลองดูก่อนยังมีเวลาอีกมากแต่ถ้าใครนึกไม่ออกนะให้คิดไว้ว่านะครับเราจะมองหาปัญหาเพื่อที่จะมาตอบคำถามมาทำคลิปปัญหาคืออะไรคอมเมนต์ครับคอมเมนต์ในช่องเราคอมเมนต์ในช่องคู่แข่งคอมเมนต์ในคนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของเราตามข่าวใน TikTok YouTube Facebook นะครับข่าวนะไม่ใช่ดราม่านะข่าวที่คิดว่าน่าจะมีประโยชน์นะครับสำหรับใครที่จะมาเน้นสายดราม่าเนี่ยผมไม่แนะนำนะคือถ้าเราดราม่าทุกวันทุกคืนเนี่ยนะครับตอนแก่เราจะหน้าหงิกหน้าแบบเครียดนะครับเราน่าจะเก็บความเครียดจากดราม่าจากข่าวเหล่านั้นเนี่ยมาอยู่ในใจเราสะสมโดยที่เราไม่รู้ตัวก็ได้แก่แล้วก็ทำอะไรที่มันสบงสบายใจดีกว่าเข้าหาทำนะครับสวดมนต์ฟังเรื่องดีๆดีกว่านะครับถ้าจิตไม่สบายเนี่ยเดี๋ยวตอนไปเนี่ยไปไม่ดีนะครับก็ลองไปหาไอเดียเหล่านี้ดูผมเนี่ยผมก็จะอ่านคอมเมนต์ง่ายสุดเลยก็คือหาข่าวเสร็จแล้วเอามาประยุกต์เป็นคอนเทนต์แล้วก็มาเล่า